สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์กันน้ำเชียร์เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
วันที่หนึ่งมิถุนายนหกสิบเจ็ดครับ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ครับผมมีเลขพิเศษเนาะน้ำเชียร์เนาะครับผม
ค่ะ เลขประมูลบนแม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอฟ ซี ใจดีเพิ่นส่งมาให้ค่ะ งวดว่าหันเพิ่นว่าเลขประมูลบนได้ศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ได้ศูนย์เพิ่นได้เก้าศูนย์ค่ะ อันนี้เพิ่นโทรมาบอกเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นโทรมาบอก งวดนี้เพิ่นเลยโทรมาบอกอีกก็เลยลงค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขประมูลบนน้ำเชียกับกอมาเชียก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นให้แนวทางมาเอ่อแบ่งปันน้ำเชียกับกอมาเชียกับ
ครับผม
เอฟ ซี เด้อค่ะ
ครับ
บางเทีย เอฟ ซี เพิ่นก็จะเห็นแล้ว แต่ว่าเลขประมูลนี่เพิ่นส่งมาให้หลายมือแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพิ่นโทรมาบอกหลายมือแล้วค่ะ
มหันเข้าศูนย์เนาะ
ค่ะ
ประกบคู่พร้อมเก้าศูนย์
ค่ะ
ครับงวดนี้มาเบิ่งน้ำกันเลยครับพี่น้องครับ
ค่ะ มืดตัวนี้
เห็นไหมเลขประมูลบนครับผมหนึ่งมิถุนายนหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นให้วิ่งบนสี่แล้วครับผมวิ่งบนสี่ครับสองตัวบนเก้าสี่หกสี่ครับแล้วก็สามตัวบนห้าเก้าสี่และเก้าหกสี่ครับผม
ค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ลองเบิ่ง
นี่ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
สี่นี่ก็ถือว่ามาแห้งอยู่ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งที่น้ำเชียก็จะเห็นนะครับผม
ค่ะ
สี่กับสองนี่เด่นมากครับผมบน
แต่ว่า เอฟ ซี ว่าซี่มายากแต่ว่ากะ มันกะ
กลับมาได้คือกัน
แม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ เพราะว่าเทิงเด่นเทิงดับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่างวดว่าหันเขาให้ศูนย์มา มันได้เก้าศูนย์ค่ะ งวดนี้เขาให้สี่มาก็ตามนี้เลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ เขากับความฝันน้ำเสียอยู่ดีกว่ามาเสียนี่
ห้าเก้าสี่
อืม
โอ้งามอยู่ตัวนี้ก็ได้
อืม
เอามีหยังพิเศษทั้งในอีกน้ำเจียถือว่าน่าจะเป็นของเก่าเนาะ
ค่ะ
ที่น้ำเชี่ยลงไปครับผม
อ๋อ
พี่น้องซี่อาจจะตามบ่ทัน
ค่ะ
นี่ครับเจ็ดสำนักบนที่ชนกันนี่ครับผม
อืม
กระซี่คือเก่าครับพี่น้องเนาะอันนี้น้ำเชี่ยเฮ็ดทุกทุกงวดเด้อครับผมนี่
ค่ะ
เฮ็ดทุกงวดแล้วก็ถือว่าเดินดีมากสูตรนี้เจ็ดสำนักบนนี่
นี่เนาะ
ครับ
บัดนี้ อันนี้อีกค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ ความฝันผีประกายไหม
โอ้จังไรคือว่ามาส้นกันนี่เนาะ
อืมมันชนกันนี่ค่ะท่านผู้ชม
ชัดบ่เนาะครับผม หกสี่เก้า เผอิญว่าชนกันได้อครับพี่น้อง
ค่ะ
กับเลขประมูล
อันนี้น้ำเชี่ยลงตะโดนเลยดิเนี่ย
ความฝันของพี่ประกาย
ค่ะ
หกสี่เก้า อันนี้เก้าหกสี่ครับผม หกสี่เก้าเก้าหกสี่ แต่ว่าในชุดนี้อย่าเผลอได้ครับพี่น้องนี่ เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี น้ำเชี่ยเห็ดครับผม นี่ชุดนี้ เขาเก้าศูนย์ครับพี่น้องเนาะ หมดบังหัน แคปหน้าจอไปเบิ้งเลยครับพี่น้องพร้อมกับ เลขความฝันพี่ประกายครับผมหกสี่เก้านานๆเพิ่นจะฝันได้ครับพี่น้องครับเพิ่นฝันแบบนี้เนี่ย มากครับพี่น้องเนาะ นี่ตัดเลนก็จะมีหกสี่หกเก้าสี่เก้าครับ ก็ ถือว่าชนกับเลขประมูลที่ได้ มือนี้อยู่ครับผม ที่ได้มาลงมือนี้อยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ชัดบ่เนาะครับพี่น้อง จังได้กะเด่นซีครับพี่น้องเนาะครับผมเพราะว่าจะเป็นเลขเจ็ดสำนักนำเชียร์ครับผม เลขประมูลครับผมวิ่งบนสี่ นี่ครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมหนึ่งมิถุนายนหกสิบเจ็ด ครับ สำหรับคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องเนาะ ครับคลิปหน้ามี ที่เด็ดมาฝากพี่น้องที่เช่นเคยครับผม เลข ผู้ไม่ออกนามครับพี่น้องเนาะครับ ผู้ไม่ออกนามทั้งบนทั้งล่างครับผม ครับ เพิ่นเคยเคยพา เขา บ่ว่าจะเป็น อ่าสองตัวบนหรือว่าสองตัวล่างหรือว่าสามตัวบนเด้อครับผมผู้ไม่ออกนามครับเดี๋ยวมา ตามให้พี่น้องที่ครับผมเพิ่นมา เมื่อวันหวยออกนี่แหละครับผมครับคลิปหน้าเจอกันครับพี่น้องเนาะ ครับกับแนวทางเลข สายด่วนผู้ไม่ออกนามครับผม ครับคลิปนี้เป็นเลขประมูลเด้อครับพี่น้องว่าหันเพิ่นได้ วิ่งบนศูนย์ครับผมประกบคู่เก้าศูนย์ครับ งวดนี้ครับพี่น้องวิ่งบนสี่ครับ ครับ ที่นำเสนอไปว่าหันนะครับพี่น้องเนาะลองเบิง ซึ่งกลับไป ชนกับเลข ที่น้ำเชี่ยประกบอยู่ครับผมรวมไปถึงเลข ความฝันพี่ประกายนำครับ เครือมาครับพี่น้องครับลองเบิงครับแนวทางตัวเลขครับในคลิปนี้ ครับ เอาในมื้อนี้ครับพี่น้องหนึ่งมิถุนายนหกสิบเจ็ดครับนำเชียร์เก่ามาเชียร์กะ ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับพี่น้องครับผมมื้อนี้เป็น วันหวยออกครับผม จึงได้ก็ขอให้ ได้ โชคใหญ่ไปนำกันครับพี่น้อง ครับบ่ว่าจะเป็นเลข บนหรือว่าเลขล่างครับผมสองตัวสามตัวครับ ที่ลงคลิปไป เมื่อเช้านี้ครับพี่น้องเนาะปู่ดังในย่านนี้หรือว่าปู่สามแปดนะครับผมเพิ่นก็โทรมาหาเก่ามาเชียร์ด่วนเลยครับ เพิ่นให้จัดหนักคือแปดเก้าครับผม บนก็ยังเป็นตัวเก้าของเพิ่นนะครับพี่น้องเนาะ ครับสี่เจ็ดหนึ่งครับนี่คือเลขที่เก่ามาเชียร์ลงไปเมื่อเช้านี้เด้อครับผมปู่โทรหาด่วน ครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่าดีอยู่ครับพี่น้องเนาะเย็นสบายอยู่ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องครับผมเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขประมูลบนครับเม็ดเดียวครับผมวิ่งตัวเดียวสี่ ครับ มื้อนี้ก็ถือว่าไข่อยู่ครับผม อากาศบ่ร้อนหลายครับ นี่ต้นแค่หน้าครับพี่น้องแค่หน้า ก็ถือว่าห่างจากเฮียนอยู่ครับพี่น้องแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็โทรมาบอกว่าลากนี่ ซ่อนไส้ขนาดครับผมเพิ่น บ่อยากให้ปลูกใกล้บ้านครับ นี่แค่หน้าครับผม เป็นต้นละมุดครับ พอได้กินครับพี่น้องเนาะขอให้ใหญ่ขอให้เป็นหมากเป็นหน่วย อันนี้เอามาลองปลูกเบิ้งครับพี่น้องลองกองครับ ทดลองเบิ้ง ก็ใบก็เริ่มแห้งแล้วครับผม เอาท้ายคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีเด้อครับพี่น้อง มีโชคมีลาภไปน้ำกันครับผมหนึ่งมิถุนายนหกสิบเจ็ดครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องเลขผู้ไม่ออกนามครับคัดมาให้เน้นๆครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ